I was king, I was king, we had everything. When am I, when am I gonna stop living? When I was king.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมก็เอ่อตอนนี้อยู่ในเอ่อ PB Serve Steam นะครับผมอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะผมก็คิดว่าน่าจะรู้กันไปเยอะแล้วล่ะ ถามว่าจะมาทำอะไรก็จะเออมารีวิวนิดหน่อยนะครับผมก็อาจจะรีวิวนิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับผม ซึ่ง PB Serve เนี้ยเซิร์ฟ Steam เนี่ย จะบล็อกในเขตเอเชียนะครับผมถามว่าแตกต่างอะไร มันก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไร แต่ก็ผมว่ามันก็มีความพัฒนาไปมากกว่าเซิร์ฟประเทศไทยนะครับผมซึ่งตัวเกม ตัวเกมเซิร์ฟนี้นะครับผมจะไม่ได้ชื่อเต็มจะไม่ได้เขียนว่า Point Blank นะ อาจจะไม่ได้เขียนว่า Point Blank อะไรเงี้ยซึ่งตัวเกมเซิร์ฟนี้ชื่อว่า Piercing Blow Piercing Blow อืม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 ช่างเถอะ
Piercing blow. Piercing blow.
ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าก็ขออภัยครับผม แล้วก็เขตที่ผมจะเลือกนะครับผมมันมี อี ยู ยู เอส แล้วก็ ไอ เอ็น นะครับผม แต่ผมไปกดเข้าเซิร์ฟนี้ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเข้าไปในเกมเลยดีกว่านะ เอาละครับผมก็ มาแล้วครับ แต่เซิร์ฟนี้ผมขอบอก เอ้ยเขตนี้ผมขอบอกไว้นะไว้ก่อนนะครับ ว่าคนเล่นน้อยนะ อ่า เนี่ยมีเช็คชื่อด้วยนะครับผม เช็คชื่อแต่ละวัน จะมีบอกเลย ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นอีเวนต์ แต่นี่ก็แบบแบบว่าไงอะตามกิจกรรมเขาแบบอาจจะแจกช่วงไหนก็อยากจะแจกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็คงจะเป็นประมาณนั้นมั้ง อาจจะ แต่ถ้าเซิร์ฟ Steam เนี่ย มันก็จะเหมือนกับเซิร์ฟฟิลิปปินส์นั่นแหละ เซิร์ฟ Steam เนี่ยเขาจะมีเอ่อมีบอกนะว่า วันนี้แจกอะไร พรุ่งนี้เราไม่เช็คชื่อแจกอะไร วันนี้แจก Mega เอช พี เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ตามตามดังรูปนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นเกราะนะครับผม ก็จะแจกเอ่อหน้ากากหรืออะไร อันนี้สับไวแน่นอนผมจำได้เลย ก็จะประมาณนี้แหละ นะครับผม ก็รับนะ พอรับปุ๊บ ข้อความก็จะเด้งเลย เออเนี่ยไปรับของอะไรเงี้ย ก็ว่าไป โอเค เราก็จะเออเข้าเกมมาก็จะ มันจะเหมือนเซิร์ฟไทยเนาะ เหมือนนิดๆ ผมต้องพูดว่าเหมือนนิดๆเลยนะ แล้วจะเห็น cash ทางซ้ายล่างนะครับผม ถามว่า cash เนี่ยผมเติมเองไหม ผมไม่ได้เติมนะ ตัวเกมเออ ตัวเกมมีการแบบว่า เขามีการแบบสมัครใหม่ช่วงนี้เป็นกิจกรรมนะครับ แบบ สมัครใหม่แจกได้ สามพัน cash ถ้าคนสมัครใหม่เข้ามาเล่นก็อาจจะไม่รู้เลยนะว่า เออมาแจก cash เหมือนว่าประมาณต้องเล่นไปสักพักหนึ่งหรือไม่ก็ยศให้ได้ประมาณสักหนึ่งขีดอ่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ นี่ไอเทมสับไวก็มีเดี๋ยวมาดูกันในเกม อันนี้ก็คือปืนที่ผมเปิดไปแล้วนะ ก็เปิดไปเอ่อนะลูกซองอาร์ค คิดผมเปิดไปแล้ว คือตอนแรกเนี่ยเขาจะแจกมาประมาณนี้นะครับ เนี่ยปืนลาย Steam เนี่ย อาจจะมีคนเคยเห็นเนาะปืนลาย Steam แต่ก็งงใช่ไหมว่าทำไมเอ๊ะไม่เข้าไทย ที่แท้มันมาอยู่นี่นี่เอง อันนี้ก็หน้ากาก อันนี้เขาแจกนะ ส่วนตัวละครผู้หญิงถาวรนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าถาวรที่เห็นหกวันสามสิบวันสามสิบสามวันอะไรเงี้ย เป็นตัวละครที่ใช้แล้วมันเลือดเลือดเพิ่มนะ ส่วนตัวละครที่ถาวรจะเป็นตัวละครเลือดร้อยธรรมดาไม่มีความสามารถอะไรแค่แค่เป็นตัวละครผู้หญิง ไอเทมสับไวผมก็ซื้อมาแล้วตามที่ แบบว่าไงเขาแจก cash นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดู shop กัน อันนี้อะไร New and Hot มาทั้งใหม่แล้วก็แบบของที่กำลังฮอตในปัจจุบัน อะไรประมาณนี้ โอเค ก็นี่ตัวละคร ตัวละครผู้หญิงสองตัวนี้ถาวรสองตัวนี้นะ ต้องย้ำว่าสองตัวนี้ ส่วนสองตัวนี้ก็ไม่ถาวร เป็นตัวละครเลือดร้อยยี่สิบหรืออะไรก็ว่าไป และที่แบบว่านะ เซิร์ฟไทยของเราเนี่ยจะมีเอ่อแม่นห้าแรงสิบใช่ไหมเอ้ยแม่น แม่นห้าลบลบ damage สิบอย่างนี้ หรือไม่ก็ damage ลบ เอ้ย damage บวกสิบความแม่นยำลบ ลบสิบอะไรอย่างนี้แต่เซิร์ฟนี้แบบว่า เซิร์ฟนู้นเซิร์ฟฟิลิปปินส์ก็น่าจะมีนะ แต่เซิร์ฟเนี้ยคือทั้งแม่นสิบทั้งแรงสิบเลย ลองคิดสภาพดิว่า เออปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมันยิงแรงแค่ไหนอะไรอย่างนี้แบบ อาร์คระยะไกลนี่แบบยิงเม็ดเดียวร่วงเลยเลยกลายเป็นแบบกลายเป็น snipe ดีๆไปเลยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ลองมามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่แบบว่าลูกซองมันแรงขึ้นจริงนะ และมันเจ็บอ่ะยิงเจ็บมากเลย ส่วนเกราะก็มีเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เซิร์ฟไทยแล้วก็จะสิบเปอร์เซ็นต์ก็ช่างมันเถอะผมก็ ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะว่าปกติยิงกันทีก็ปุบปับปุบปับร่วงลูกซองอัดสองทีสองทีตายอะไรอย่างนี้ช่างไปเอ้ยช่างมันนะครับ ส่วนเซิร์ฟนี้ ต้องบอกว่า ปืนแต่ละกระบอกจำกัดฉายาเหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยจะถาวรใช่ไหมถ้าเป็นเซิร์ฟนอกเนี่ย ของเขานี่จะเป็นประมาณว่า เป็นแบบว่าเป็นเหมือน ใช้กระบอกหนึ่งแล้วก็หายไปกระบอกหนึ่งจะสังเกตได้ว่ามันจะเนี่ยมีหนึ่งร้อยใช่ไหม มีหนึ่งร้อยสมมติเราซื้อมาแล้วอ่ะสมมติเราซื้อมาหนึ่งร้อยนะครับผมก็ ถ้าเราใช้เป็นหนึ่งกระบอกเนี่ยมันก็จะหายไปหนึ่งกระบอกมันก็จะเหลือก็สิบเก้าเอาเป็นว่าเหมือนซื้อปืนมา เซตหนึ่งเออมาร้อยกระบอก ใช้แบบว่าไงเล่นจบรอบหนึ่งใช้กระบอกนี้รอบหนึ่งก็หายไปหนึ่งกระบอกนะนี่ที่สำคัญเนี่ยมันมีควงขาวด้วยไง ควงขาวนี่ต้องเติมซื้อเอานะ ควงขาวเท่มากเลยอ่ะ ผมชอบมากเลยจะเสียดายเนาะที่ไม่ถาวร ลูกซองควง Garena นะครับหรือ เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด ดับเบิลยู จี อาร์ เอส นะครับผม ไอเทมหรือปืนก็มีตามนี้เนาะเดี๋ยววนดูอีกรอบหนึ่ง นี่ก็มีเหมือนปืนมีเหมือนกับปืนเหมือนเลยกันเลยเหมือนกันเลยนะ โอเคเดี๋ยววนดูอีกรอบหนึ่งนะเผื่อแบบใครแบบอยากดูว่าเออมันมีอะไรหรือเปล่าก็ดูกันเลยนะตามนี้ ภาพไวไปเลยไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมแนะนำให้เอ่อ slow ภาพ slow คลิป ครับผมลองดูลองดู ก็จะเป็นประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวไป character นะครับหรือตัวละครนั่นเองนะครับผม แน่นอนครับตัวละครก็ มีถาวรนี่ถ้าเซิร์ฟไทยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่า โอเค ตัวละครผู้ชายก็นะถาวรง่ายๆตัวละครเลือดร้อย ธรรมดา ถาวรมาเลยแบบว่าไม่มีความสามารถไม่มีอะไรเลย โอเคก็จะประมาณนี้หน้ากากเซิร์ฟนอกก็จะประมาณนี้หน้ากาก เซิร์ฟไทยเราไม่มีแบบนี้เนาะแต่ผมว่าผมว่าเซิร์ฟไม่ใช่สิผมว่าเซิร์ฟเนี้ยเอาพวกนี้มามันก็ดูเท่ดีอ่ะมันก็เหมือนกับเซิร์ฟมาเลเซียที่เคยเคยปิดไปอ่ะมันปิดไปแล้วนะตอนนี้เซิร์ฟมาเลเซีย หรือสิงคโปร์นั่นเองนะไอเทมมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคก็มีเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจำนวนลูกกระสุนอะไรก็ว่าไปนะครับก็มาดู ฉายานะครับผมมาดูบัตรภารกิจกันดีกว่านะครับผม นี่ครับถ้าเป็นของเซิร์ฟไทยก็จะมีแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเซิร์ฟไทยจะมีแค่นี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดมีไดโนเสาร์ด้วยแต่เซิร์ฟนอกนะครับผมมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือเนี่ยมาดูกันว่ามันได้อะไร มันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกมันก็เหมือนภารกิจเดิมแต่ไม่รู้ว่าในภารกิจนั้นมันทำอะไร ผมไม่เคยซื้อไง อ่าก็มีแบบแบบบัตรภารกิจที่แตกต่างออกไปแบบจากเซิร์ฟไทยที่เซิร์ฟไทยมันมีแค่ ห้าใบเอ้ยห้าชุดห้าเซตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ดูอันนะครับผมอันนี้เป็นอีเวนต์ของตามเทศกาลของเขาประเทศเขานะครับ แบบทำภารกิจครบได้ ARK เจ็ดวันอะไรอย่างนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไดโนภารกิจไดโนเสาร์ ไม่รู้ทำอะไรนะ Human Basic ก็อันนี้เป็นภารกิจของคน อันนี้ภารกิจอ่า ภารกิจอันนี้เอ่อไดโนเสาร์นะครับผม ทำภารกิจเสร็จปุ๊บหมดทุกชุดอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยหมดทุกชุดเลย ทั้งหมดเลยนะต้องทำทั้งหมดเลยนะได้แฟงเบดด้วยนะครับผมโอ้สุดยอดเลยอย่างนี้ก็ไล่ไล่เหลาไล่ไแบบยังไงล่ะ เป็นซามูไรกันเลยแบบไล่ฟันนะ โอเค ตอนนี้ก็ผมถ่ายคลิปประมาณเออเวลา ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับผม ไม่รู้ว่า แบบประเทศเขากำลังช้าอยู่หรือเปล่าว่าทำไมมันคนน้อยจังแต่เขตเนี้ย เขต ไอ เอ็น เนี่ย ก็น่าจะเห็นนะตอนที่เข้ามามันจะมี ยู เอส อะไรพวกเนี้ย นะครับผมก็จะมี อยู่สามเขต เขตพื้นที่นะครับผม ก็ประมาณว่า ผมว่า ยู เอส อะคนเยอะสุดเพราะผมผมเคยเข้าไปเล่น โอเค มันมีภารกิจอะไรด้วยเนี่ยเอ้ยมันมีมันมีฟังก์ชันอะไรด้วยเนี่ย เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะ อ้าว อันนี้เอออันนี้เป็น สำหรับคนที่แบบยังไงแล้วเล่นไม่เป็นเลย อันนี้น่าจะเป็นโหมดฝึกสอนนะครับผม มาดูกันโหมดฝึกสอนเขาจะมีอะไร ผมยังไม่เคยเข้ามาดูเลยนะ หวังว่า หวังว่าคนที่มาดูก็หวังว่าน่าจะยังไงล่ะ ยังไงแล้วแบบน่าน่าจะไม่ดูด้วยนะ แบบอาจจะไม่เคยเห็นหรือเปล่า ผมไม่มีฉายาโยกนะตอนนี้ หวังว่าไม่มีแบบ บอทโผล่มาจ้าเอ๋ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย ให้ยิงเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม นับเลขถูกเนี่ย สี่ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย ยิงระยะไกลเหรอวะ อ้าว ยังไงต่อ ไปได้เลยปะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อะไรวะ อ๋อ อ้าว ไม่ใช่เหรอ อันนี้ปะ ระเบิด อ้าว ถูกต้องด้วยนะฮะ อันนี้อะไร อันนี้แน่นอน ว้าว สุดยอด เป็นโหมดฝึกสอนที่ดีนะครับผม โอเค ดูสิ มีอะไรบ้างเอ่ย วางระเบิดเหรอ เอาวางนี่ มันจะมีใครมากู้ปะเนี่ย <laughs> มันจะมีใครมากู้ไหมครับเนี่ย โอเค วางละ โอเค แล้วมีใครมากู้ปะวะ อะไรอ่ะ ให้กู้เหรอ ฮะ ฝั่งโจรกู้เนี่ยนะ <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้อย่าว่าผมนะ ผม มันเพิ่งเป็นครั้งแรกของผมอ่ะ เนาะ มันเพิ่งเป็นครั้งแรกของผมอ่ะ อันนี้อะไร มีดใช่ไหม โอเค อ่า โอ้ สุดยอด ถือว่าเป็น เอ่อ ยังไงล่ะ บทฝึกสอนที่ดี อันนี้อะไร ถ้าเรายิงถังปะเนี่ย ลองยิง อืม โอ้โห บึ้ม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 กันเลยทีเดียว แล้วไงต่อ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ไหน ใช่ปะเนี่ย อ้าว จบแล้วนะครับผม โอเค อ่า ถือว่าเป็นโหมดฝึกสอนที่ดีนะครับผม โอเคครับผมก็มาอยู่ในช่วงของการตั้งค่าของเกมนี้ดูว่าจะมีอะไร ต่างแตกต่างจากเซิร์ฟไทยเช่นไร โห ดูตรงเป้าดิ เป้าใหญ่มากเลยนะ โอเค ภาษาอังกฤษ เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีเพิ่มเติมภาษาอื่นอะไรเข้ามาแทรก ปรับ อะไรได้เหมือนเดิมรายละเอียดวิดีโอโอเคทุกอย่างเหมือนเดิม ปรับได้เหมือนเดิมครับผมแล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นการตั้งค่าประมาณว่าปรับเงาปรับกระสุนปืนแล้วกระสุนปืนเอยอะไรเอย โอเคถ้าเป็นเซิร์ฟไทยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เดี๋ยวเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ก็อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ Window Mode แบบครึ่งจออันนี้ก็เต็มจอ Full Screen อ่า Audio เสียงนะครับผมก็ไม่มีอะไรอุ๊ยมีภาษาอื่นด้วยภาษาอะไรวะ เสียงแบบเวลายิงอาจจะเป็นภาษาอื่นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะช่างเถอะ โอเคอันนี้ก็ control แบบว่าการบังคับนั่นเองถ้าเป็นภาษาไทยเซิร์ฟไทย ก็โอเคก็ประมาณนี้ ดูผมว่ามันก็ดูแบบดูง่ายนะแบบดูใหญ่ๆสามารถเออ จัมเดิน walk เดินอะไรก็ว่าไป โอเค อันนี้ก็อันนี้อะไรอ่ะ Twitch ที วี Twitch ที วี โอ้เซิร์ฟเซิร์ฟนี้มีด้วย แต่เซิร์ฟไทยเราไม่มีนะเซิร์ฟไทยมีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้เข้านานแล้วโอเคโหมีแบบเข้าไปไลฟ์สดได้เลย live stream ได้เลยเออเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ผมก็จะไปลองทำใน Twitch ดูบ้างเนาะเออหวังว่าจะมีคนดูหวัง <laughs> หวังว่าจะมีคนดู โอเค โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมแล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบาย